ชวบชวบ
สวัสดีค่ะมุกค่ะ ความฝันของมุกคือการได้เป็นนายกค่ะ
ชู
เปลวเปลว
ทั้งแมว
แปว
เล่นเล่นเหรอเล่นเนี่ย
ต้องเล่นนะ ใช่เขาจะเขาจะเล่นกับพินเขา ต่อเลย
ทำกลางมือแล้วทำตา
แล้วก็อยากเป็นศิลปินด้วยค่ะ
วิววิว
ป้า
เนิร์ดวิ่งเข้ามาถามกลางวงตอนนี้ดนตรีจะหยุดไปแล้วนะคะ
เอ๊ะ รองเท้าผมหายไปอ่ะต้องมีใครขโมยมันแน่เลย
โอ้ยเอาไปวางไว้ไหนล่ะ ไม่รู้จักเก็บให้เป็นที่เป็นทาง
สวัสดีครับ
ใครมันจะอยากเอารองเท้าของนายไปเหม็นขนาดนั้นน่ะ
นายลองตามกลิ่นธรรมชาติจะพานายไปหามันเอง
อ๋อ ขอบคุณนะ
เนิร์ดวิ่งออกไป เอ่อ ending ไม่ร้องนะคะตัดทิ้ง น้องน้องไม่ได้อ่านบทกันมาเลยใช่ไหมน้อง จริงเหรอทำไมยังไม่เห็นรู้เลยว่าใครพูดอะไรตรงไหน มีไม่กี่คนเองที่รู้